สวัสดีครับ วันนี้ของที่บ้านที่อาจมีราคาทำคลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางพี่ๆเพื่อนๆ ที่อยากจะหาพระเครื่องหรือวัตถุมงคล บูชานะครับ เพื่อเสริมดวงชะตาตามวันเกิด คลิปนี้ผมก็ทำขึ้นเนี่ยเป็นคลิปสำหรับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ตามข้อมูลที่ค้นหาโดยทั่วไปเนี่ยก็จะพบเจอว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยพระเครื่องที่เสริมดวงคล้องแล้วเป็นสิริมงคล นะครับ มีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยทำสิ่งใดก็จะประสบแต่สิ่งดีๆเนี่ย พระเครื่องก็ควรจะเป็นพระเครื่องที่มีมวลสารเนี่ยทำมาจากเนื้อว่านนะครับ อาจจะเป็นดินผสมว่านหรือผงผสมว่านก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะเชื่อกันว่า เหมาะกับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันเสาร์ดีที่สุดนะครับ เป็นความเชื่อ ตามโบราณ วันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดแห่งวัดช้างให้นะครับ องค์ที่นำให้ชมก็จะเป็นเนื้อออกดินผสมว่านนะครับ ขออนุญาตให้พี่ๆเห็นรายละเอียด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผสมว่านนะครับ อันนี้จะเป็นดินผสมว่านก็จะมี ซึ่ง บางที่เนี่ยก็อาจจะแก่ดินแก่ว่านก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีเป็นพระลักษณะน้ำหนักเบากว่าเนื้อผงหรือเนื้อปูนทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หลวงพ่อทวดแห่งวัดช้างให้นะฮะ นะครับ ก็หลวงพ่อทวดท่านก็เด่นในด้านนิรันตรายอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นพระเครื่อง เกจิคณาจารย์ใดก็ได้นะครับ ที่มีส่วนผสมเนี่ยจากว่านนะครับ เพราะว่าเชื่อกันว่าว่านเนี่ย มาจากว่ามวลสารจากธรรมชาตินะครับ ก็จะ เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ นะครับ วันนี้ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปแนะนำพี่ๆเพื่อนๆแบบสั้นๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ